การส่งการให้ลูกให้หลานมาส่ง
วันนี้อยู่กับโรงทานพี่น้อง
การเดินทางมันก็
พนานะครับ
สะดวกสบายอยู่ดอกแต่ว่า
อำเภอพนาครับ
คันมันค่ำมันมืดหลายก็
เบิ่งบรรยากาศ
ยาก
วันนี้เพิ่นมาสวดมนต์นะครับ
ไปมาบ่สะดวก ตอนนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นก็มา พร้อมเพรียงเฮียงหน้าเป็นบางส่วนแล้ว ออกตนญาติโยมก็เจริญพรเด้อ เข้ามาทางในหลวงปู่หลวงตาจากวัดวาอารามต่างๆที่พ่อ นิมนต์หลวงพ่อเจริญพร
อาจารย์จักคนค่ะจะ บอกพ่อโลดบอก
เฮ็ดจั่งใดน้อมาหาจั่งสิเต็มเนาะ
โอ้เป็นแนวนี้
ผู้มาทีหลังพู้นแหล้วเนาะมานั่งทางหน้ามันจั่งสิเต็ม เพราะว่าผู้มาก่อนเพิ่นนั่งทางหลังเต็มเบิดแล้ว ทางหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ พนาหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอลือ หลวงพ่อรองอำเภอ ครูบาอาจารย์ หลวงพ่อวัดต่างๆเพิ่นก็ได้เข้ามาสู่ ศาลาแล้ว หลวงพ่อเพิ่นก็มาแล้ว
ไว้ชมโรงทานนะครับ
เหลือแต่ไทเฮาเด้อบัด กินข้าวกินน้ำแล้วก็เจริญพรเข้ามาเด้อ
ป๊อปคอร์น
มานั่งให้เป็นแถวเป็นแนว เป็นระเบียบเรียบร้อย นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่าสมาคมของผู้มีบุญ
ใส่น้ำตาลพร้อม
สมาคมของผู้มีบุญ มาแล้วก็ได้ บริการโรงทาน เต็มอิ่มให้มันอิ่ม ไปกินข้าวกินน้ำแล้วก็เข้ามาในศาลาซะก่อน
เราจะเดินชมโรงทานนะครับ
ศาลายังนั่งได้หลายคนอยู่ ยังว่างหลายคันมันบ่พอก็จั่งออกไปนั่งข้างนอก
มีโรงทานน้ำ
จั่งไปนั่งข้างนอก ตอนนี้
กาแฟสดมัน
ความเพิ่ม ความ
กาแฟสด
พร้อมเพรียงก็พวมสิมี พวมสิพร้อม เหลือแหน่เป็นบางส่วน เป็นจั่งใดน้อโรงทานทั่วถึงกันอยู่บ่ทั้งพุ่น โรงทานกลางของบ้านสลี ของบ้านสลีก็มีข้าวปุ้น มีข้าวปุ้น มีข้าวปุ้นเด้อ
ว่าแล้วสัญญาณไปตั้งแต่ ด้านนู้นก็มีโรงทานนะครับ แล้วเราจะเดินไปครับ
มานั่งท่าเพิ่นไว้ใกล้เพิ่นมาท่าเนาะ เพิ่นมา เพราะว่าเพิ่นอยู่ไกลเด้เฮาอยู่ไกล เฮาอยู่ไกลก็ต้องมาหาผู้เพิ่นอยู่ไกล คันผู้เพิ่นอยู่ไกลมาหาผู้เฮาอยู่ไกลนี่ก็บ่ท่าปานใด เพราะว่า คันปกติ มันก็เย็นอยู่ดอกอากาศ
เดินชมบรรยากาศครับ
แต่ว่าเฮามาร่วมกันหลายๆนี่ ธาตุไฟ หรือว่าอุณหภูมิในร่างกายแต่ละคน มันผู้ละ36อยู่แล้ว ธาตุไฟ คันผู้ใด39 40องศาเพิ่นเรียกว่าเป็นไข้ มันก็ร้อนเป็นธรรมดา
มาเบิ่งโรงทาน
พัดลม ก็เปิดเอา
พี่น้อง
มันร้อนแน่บ่เป็นหยัง
พนานะ สายบุญพนาครับวันนี้อำเภอพนาครับ
เพียงแต่ว่าใจเฮาอย่าให้มันร้อน ผู้ลางคนโอ้ยมาถ่าแต่บ่าย 2พุ่นว่า ก็อย่าฟ้าวใจร้อน อย่าฟ้าวใจร้อน ใจเย็นๆ เฮาฟังเอาบุญเอาศีลแล้ว